สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเองนะครับกับ รายการ ReviewTalkๆ จากช่อง PPT Popular Channel นะครับ หลายๆคนที่ดูคลิปผมไปเมื่อวานก็เกี่ยวกับชนาธิปจะย้ายมา BG หรืออะไรนะครับก็คงจะรู้กันอยู่นะครับว่าวันนี้ผมจะเล่าเรื่องอะไรก่อนที่ จะไปฟังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมมีแรงใจในการตัดต่อนะครับฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารที่ผมตั้งใจเล่า ลงในช่องกันด้วยนะครับนะผมขอไปบทรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
จากที่ผมบอกนะครับว่าชนาธิปจะกลับมาประมาณตี 5ก็ตอนนี้ก็ถึงไทยแล้วนะครับ ตามกระแสข่าว BG ปทุมสามารถที่จะปิดดีลนี้ได้แล้วนะครับด้วยราคา สูงถึง70ล้านบาทค่าเหนื่อยต่อเดือนก็คือ7หลักนะครับและจะมารอลุ้นกันว่ามีการเข้าไปถ่ายเปิดตัวกับทีมไปหรือเปล่าหรือจะกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนและ ตามสมทบกับทีมชาติไทย ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับกับ ที่ชนาธิปกลับมาว่าฟรอนตาเล่ ขายชนาธิปกลับไปหรือว่า จะยังยื้อเจชนาธิป ให้อยู่ต่อ แต่มีแฟนบอลต่างๆที่เขาเป็นแฟนคลับของเจชนาธิปเขาก็ออกมีเขาเรียกอะไรออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา เอาคอมเมนต์เหล่านั้นมาเล่าผ่านอยู่ทาง YouTube ของผมนะครับ มารีวิวให้ฟังว่าแฟนบอล ของเจลีกที่มีความคิดเห็นกับชนาธิปเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับ ไปฟังกันเลย ความรู้สึกแฟนญี่ปุ่นหลังรู้ข่าวว่าชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยเตรียมแยกทางกับฟรอนตาเล่นะครับ มาดูกันคนแรกเขาบอกว่าคุณเป็นอย่างไร คุณอยากได้ เสื้อสีแดงไปใส่ไหมมาอยู่กับอุกาวะไหม <laughs> คนที่สองนะครับถ้าเป็นไปได้อยากเห็นเขาเล่นในญี่ปุ่นแต่ใจฉันเจ็บปวดเมื่อคิดถึงชนาที่ไม่ใช่ตัวหลักในการแข่งขันคาวาซากิ ดังนั้นจึงอยากให้แบบเขาย้าย ไปที่ที่สามารถ มีบทบาทในทีมในประเทศและต่างประเทศ นี่จะเป็นแฟนของ ซัปโปโรนะครับดูจากทีม ที่ซัปโปโรเขาแฟนคลับเขาดีสุดนะผมว่านะ เหมือนเจ้าเช็คตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับดูต่อไป ความคิดเห็นต่อไปนะครับคุณมาอยู่ที่ชิมิสึไหม <laughs> แฟนบอลต่างๆเขาก็ต้อนรับนะครับแต่แปลกจริงๆทำไมแฟนบอลของฟอนตาเล่เขารู้สึกก็อคติกับเจชนาธิปก็ไม่รู้ มาดูคนต่อไปนะครับกับความคิดเห็นถัดไป กลับบ้านนี่คือบ้านเกิดของชนาแฟนซัปโปโร <laughs> แฟนซัปโปโรจะเข้ามาเมมเยอะนะครับ เพราะชนาธิปทำมาเยอะกับที่ซัปโปโรนะครับ ชนากำลังอำลาทีมหรือไม่ ในเกมกับฮิโรชิมาเขาไม่มีชื่อก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอนิกินี่ใจร้ายกับชนาธิปเหมือนกันนะครับ ที่แม่เขาลงหรือแม่เขาแบบเล่นอำลาแฟนฟอนตาเล่นะครับถ้าเกิดสมมุติจะปล่อยเขาออกอ่ะ แต่ยังมีแววทะแม่งแปลกๆอยู่เหมือนกันครับ ว่าปล่อยให้มาเล่นทีมชาติหรือยังจะดอง เขาเรียกอะไรจะดองให้อยู่ในเจลีกหรือเปล่าต้องรอดูกันครับมา ชนะความคิดเห็นถัดไปนะครับชนาธิปจะย้ายมาไทยกระทันหันหรือไม่มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับฉันสงสัยว่าตอนนี้เรื่องราวกำลังดำเนินไปในทิศทางนั้นจริงหรือเปล่า ก็พูดในแนวแบบไม่อยากให้กลับมานะครับอยากให้อยู่ที่นั่นเขาก็คงคิดถึงชนาธิปนะครับ มาความคิดเห็นถัดไปนะครับชนาธิป ทำไมถึงกลับไทยล่ะ <laughs> ความคิดเห็นถัดไปของชาวญี่ปุ่นนะครับ ชนาธิปคาวาซากิอาจจะย้ายไปไทยดิวิชั่น 1 อย่างทีม BG ปทุมยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 280 ล้านเยนตามรายงานในท้องถิ่นมีการบรรลุข้อตกลงจากสโมสรแล้ว มาดูความคิดเห็นถัดไปนะครับ ดูเหมือนว่าชนาธิปจะย้ายออกจากคาวาซากิแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นการย้ายทีมยืมตัวไปยังอุกาวะล่ะ เพียงแต่ฉันไม่ได้ติดตามฟุตบอลของคุณโอนิกินะดังนั้นถ้าเป็น อุราวะก็อาจจะกลับมาก็ได้แฟนบอล อุราวะเรดไดมอนด์นะครับ <laughs> มาความที่เห็นถัดไปนะครับ เมื่อพูดถึงผู้สร้างโอกาสทางเทคนิคที่สามารถทำแต้มได้จากที่อื่นก็คือชนาธิปเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ แต่โอนิกิไม่เห็นไม่สนใจนะครับแต่ความคิดเห็นของผมนะโอนิกิเหมือนกับเป็นคนที่แบบหัวโบราณอยู่นะครับเขาก็คงจะแบบปั้น คนในเชื้อชาติตัวเองนะครับหรือทำทีมที่แบบ ให้มีแต่คนในญี่ปุ่นนะครับดูจากทรง เขาหัวแบบโบราณมากเลยนะผมว่านะ มาดูความคิดเห็นถัดไปนะครับนี่แหละที่แปลว่าเปลืองเงิน ถึงขั้นโอนเงิน500ล้านได้ชนะมาแต่ไม่ได้ใช้ นี่ก็แฟนคลับของฟอนตาเล่นะ <laughs> ตามมาแซะอีกแล้ว <laughs> ความคิดเห็นถัดไปนะครับฉันต้องการเห็น มันใน อาบิเล็ก นิงาตะ คือนิกาตะเขาอยากดูชนาธิปที่ทีมเขาหรือเปล่า เลยพิมพ์มาแบบนี้ <laughs> ความที่เห็นถัดไปนะครับ คุณยังต้องการที่จะอยู่ในญี่ปุ่นหรือไม่และกลับไปที่ซัปโปโรหรือไม่ นี่น่าเป็นแฟนของซัปโปโรนะครับ ถ้าเห็นแก่ชนะไม่มีทางเลือกต้องโอนย้าย แต่มีโพสต์หนึ่งนะครับที่ ฟอนตาเล่เขาออกมาโพสต์นะครับก็ยังงงอยู่นะว่าเขาจะเอายังไงกับชนาธิป ท่ามกลางกระแสข่าวย้ายทีมของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับโพสต์ถาม ChanathipSongkrasin เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยอยู่ที่สนามบินระหว่างรอดำเนินกลับประเทศไทยนะครับภาพนี้ก็เหมือนเมื่อวานนะครับ แบบโดยใส่ข้อความว่าชนาธิประบุว่าชนาธิปกำลังเดินทางเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมทีมชาติไทยโดยไม่ได้พูดเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวโน้มนะครับที่แบบจะกักชนาธิปไว้นะครับ เนี่ยภาพดังกล่าวเนี่ย หน้าชนาธิปมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มฟอนตาเล่โพสต์แบบนี้สรุปย้ายหรือไม่ ผมก็สงสัยแฟนบอลเจลีกหรือแฟนบอลไทยลีกก็สงสัยนะครับแต่ถ้าเกิดเจมาไทยลีกไทยลีกก็จะดูมีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ความคิดเห็นของผมนะครับคือถ้าเกิดเจกลับมาเล่นไทยลีกก็ดีนะครับจะได้เรียกความมั่นใจสักหนึ่งปีปีหน้าคงมีทีมในเจลีกกลับมาดึงหรือยืมไปเล่นแน่ๆดีกว่าแบบไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดได้ย้ายทีมไปในญี่ปุ่นก็คงจะดีนะเพื่อนๆว่าดีไหมและแบบ เล่นไปเล่นมาไปเจอทีมฟอนตาเล่เก่าแล้วกลับไปเตะทีมฟอนตาเล่เขาเรียกอะไรฟอนตาเล่เก่าได้ก็โอเคนะ แต่เจชนาธิปอายุ30ปีเท่าๆกับผมเลยนะครับ เขาอาจ จะยากสักหน่อยนะครับทำไมนักเตะเก่งๆของไทยร่างกายไม่แบบไม่โตไม่งั้นเจคงอาจจะได้ไปยุโรปแน่ผมว่าแต่เจเขามีอาการบาดเจ็บ น่าจะอาจมาเป็นแบบ ร่างกายของเขาด้วยนะครับเวลาแบบว่า เขาเลี้ยงบอลหรือเล่นบอลบางทีผมเห็นดูในคลิปนะอันนี้ผมแค่คิดเองนะ เหมือนกับนักเล่น เจลีกฝ่ายตรงข้ามที่ตัวใหญ่ๆต่างชาตินี่เข้ามาเบียดชนาธิปล้มขมำเลยนะครับนี่ก็อาจจะเป็นแบบสาเหตุที่ทำให้เจชนาธิปเจ็บไปก็ได้นะครับ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้เจชนาธิป ด้วยนะครับ แต่คิดว่าพวกเขา ยังมีความรู้สึกกันอยู่หรือเปล่าครับอยากให้พวกเขาดื่มด่ำกับผลงานนักเตะชนชาติประดิษฐ์ของเขาไปเลยนะครับ ส่วนเจก็กลับมาเป็นขวัญใจคนบ้านเราต่อไปไม่มีอะไรมัวหมองครับจาก รูปที่ผมให้ดูรูปที่แล้วที่ฟอนตาเล่เขาออกมา โพสต์เกี่ยวกับเจชนาธิปนะครับ รู้สึกเหมือนกับฟอนตาเล่มันมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างนะครับเหมือนกับ เขาแบบไม่ปล่อยเจให้กับทีมเจลีกนะครับ จึงต้องกลับมาไทย หรือว่าเขาจะกักอะครับอะไรสักอย่างอยู่นะ เพราะ เจนี่เขาเล่นเป็นตัวกลางเกมรุกนะครับถ้าเกิดได้ไปก็ทีมก็มีมิติการเล่นมากขึ้นส่วนฟอนตาเล่ ในทีมเขาจะเน้นแบบว่าต่อบอลแล้วก็รับนะครับพอเจเข้าไปอยู่อย่างนั้นบางทีเจได้บอลไปแล้วแบบ จะเปิดเกมโจมตีอย่างเงี้ยมันก็เปิดไม่ทันนะครับเพราะเพื่อนเขาตามไม่ทันหรือแบบ ไม่ได้มีแผนที่แบบว่าต้องบุกขึ้นไปพอเจได้บอลเขาจะบุกขึ้นไปหาช่องเลยนะครับเพื่อจะให้รอให้เจส่งมาเหมือนกับตอนที่ เจอยู่ซัปโปโรและมีเจบอทอยครับที่ประสบความสำเร็จในช่วงนั้น แต่ฟอนตาเล่ไม่ใช่ครับเป็นแบบต่อบอลต่อบอลทำเข้าไปทำทีมทำประตูนะครับ แต่ถ้าเกิดเจชนาธิป ไม่ได้อยู่ในเจลีกคนไทยก็คงไม่ได้แบบติดตามเจลีกกันมากมายเหมือนแต่ก่อนเลยนะครับ เพราะส่วนมากก็จะมาเชียร์เจเพราะเจมีขนาดตัวที่เล็กนะครับอยากจะดูความ สำเร็จของเจนะครับเพราะเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่แบบมีตัวที่เล็กและก็มีฝีเท้าที่ดีในการเตะบอลนะครับ และมีข่าวหนึ่งของ ศศลักษณ์นะครับที่อุลซานฮุนไดแถลงขอโทษนะครับ แล้วก็แบบเตรียมลงท่ากลุ่มนักเตะต้นเรื่องนะครับที่แบบว่าเหมือนกับบูลลี่ครับหรืออะไรผมคิดว่ามีแต่ในยุโรปนะครับที่แบบดูถูกเอเชียหรือแบบเหยียดผิวนะครับ แต่ยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องการเหยียดผิวของศศลักษณ์ และ เขา จะทำยังไงและจะมีแนวทางแก้ไขยังไง มาต่อกันครับยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ มาต่อกับ drama ของศศลักษณ์นะครับหลังจากนักเตะในกลุ่มของ พัคคยองอู อึงคยูซองนะครับและอึมคยองเจนะครับไปคอมเมนต์เชิงเหยียดผิวนักเตะ อาเซียนนะครับพร้อมเอ่ยชื่อว่าไอเนี่ยศศลักษณ์ไหประเคน ขึ้นมาในบทสนทนาล่าสุดอุลซานฮุนไดในฐานะต้นสังกัดได้ออกมาแถลงการขอโทษนะครับ ขอโทษนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเล่าประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมอ่านเกี่ยวกับศศลักษณ์มา เป็นคนที่แบบว่าปากกัดตีนถีบนะครับเมื่อก่อนเขาไม่ได้แบบ สวยหรูขนาดนี้นะครับเขาลำบากมาเอาเป็นง่ายๆคือเขาสู้ชีวิตกันมากนะครับกับศศลักษณ์ เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่มี ฝีเท้าลายมือก็โอเคอยู่นะครับแต่เขาต้องการประสบการณ์นะครับ ไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ไอ้ต้นเรื่องมีอยู่ว่าทั้ง3คนไปหยอกล้อสีผิวของ อืมพยองเจนะครับในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเปรียบเพื่อนเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนและยังใช้คำว่าไอ้นี่ศศลักษณ์เรียกแทนอีกนะครับ ซึ่งพยายามสื่อถึงสีผิวของแบบสองคนเหมือนกันนะครับนั่นทำให้แฟนบอลของเกาหลีใต้ไม่พอใจนักเตะทั้ง3คนนะครับ เป็นอย่างมากเพราะพฤติกรรมเหล่านี้เหยียดผิวไม่ควรมีในโลกของฟุตบอลนะครับแล้วจึงเรียกร้องให้อุลซานฮุนไดลงโทษนักเตะ ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ เหยียดอะไรไม่เหยียดนะครับเหยียดอย่างนี้โคตรเลวร้ายเลยนะครับเอาชื่อเขาไปเหยียดเนี่ย ขณะที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในฐานะอดีตต้นสังกัดของศศลักษณ์ ไหประเคนก็โพสต์รูปต่อต้านการเหยียดสีผิวช่องทางโซเชียลมีเดียของสโมสรนะครับเพื่อแบบแสดงการสนับสนุนแข้งชาวไทยที่ถูกพาดพิงในครั้งนี้นะครับด้วยกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอุนซานฮุนไดจึงต้องออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะครับด้วยการออกแถลงข่าวกล่าวขอโทษนะครับศศลักษณ์ไหประเคนรวมถึงนักเตะในอาเซียนที่รู้สึกว่าตัวเองถูกดูหมิ่นพร้อมทั้งตั้งกรรมการเข้ามาสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยนักเตะทั้ง3คนแล้วนะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมไม่เหมาะสมเกิดขึ้นแถลงการของฮุนไดมีดังนี้นะครับ 1. อุนซานฮุนได จะอบรมสมาชิกทุกคนในทีมเพื่อกำจัดการเหยียดผิวทุกรูปแบบออกไปนะครับ 2. อุนซานฮุนไดขอโทษศศลักษณ์ไหประเคนรวมไปถึงทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำเรื่องนี้นะครับ 3. อุนซานฮุนไดได้ตั้งกรรมการพิจารณาบทลงโทษเข้าสอบสวนและจะตั้งการลงโทษทางวินัยนักเตะนะครับ โดยเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ไม่คิดว่าจะมีในที่ ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับกับเกาหลี เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ควรเอามาล้อเลียนกันเลยนะครับผมว่า แต่ยังไงก็เหมือนกับคนไทยบางคนนะครับที่แบบว่าชอบเหยียดคนอื่นแล้วโดยไม่ดูตัวเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามอย่าไปเหยียดเขาครับต่างคนต่างจบปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ศศลักษณ์พยายามต่อไปนะครับในลีกของเกาหลีตอนนี้อาจจะแบบไม่ได้เล่นในลีกเกาหลีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปเพื่อทีมชาติไทยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับ จะมีเรื่องราวต่างๆอะไรมาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมติดตามผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย